คิดไม่ถึงสินะว่าที่แท้คนที่ฆ่าปู่นายก็อยู่ข้างตัวนายมาตลอด ฉันรู้ความจริงเกี่ยวกับการตายของปู่เธอแล้ว
คุณเป็นใคร
เลือดแห่งความบ้าคลั่งของหวังเอ้อโกกลับไม่สามารถทำอะไรได้เฟิงเป่าเป่าคนนี้เก่งกาจมากเลยครับถ้าไม่เห็นกับตาเราต้องไม่เชื่อแน่
ป่าหลังเขาจะมาหรือไม่ก็แล้วแต่
หวังเอ้อโกกำลังพยายามจะลุกขึ้นยืน
ร้ายกาจ ฉันมองไม่ออกเหมือนนายจะทำอะไรสักอย่างแต่ก็เหมือนไม่ได้ทำอะไร
อะไรนะ ไม่ได้รับผลกระทบจากกระแสสายรุ้งเลยเหรอนี่เป็นการฝึกฝนที่แม้แต่ปรมาจารย์ก็ต้องใช้ประสบการณ์กว่าจะฝึกได้เชียวนะสาวน้อยอายุ20จะมีจิตใจมั่นคงนำภูเขาไทยได้ยังไง มา ฝังเป่าเป่า มาฉันดูหน่อยว่าพลังที่ของเธอเป็นสีอะไรให้ฉันได้ดูหน่อยว่าเธอเป็นคนยังไงกันแน่ เป็นไปไม่ได้ พลังชี่ไร้สี เป็นพลังชี่ไร้สีงั้นเหรอ พอแล้วไม่สู้แล้วฉันแพ้แล้ว ฉันแพ้แล้ว ฝังเป่าเป่า ฉันแพ้แล้ว
ต่อสู้เสร็จแล้วเลิกงาน
สาวน้อยคนนี้มีพลังชี่ไร้สีได้ยังไง
ในรอบ 32 คน เฟิงเป่าเป่าได้เข้ารอบ 16 คน เฟิงเป่าเป่า
ไม่เจอกันนานเลยนะจางฉูหลันเดี๋ยวนายอย่าเพิ่งร้อนใจไปนายไม่อยากรู้ความจริงในตอนนั้นเหรอ
ความจริงอะไร
พูดตรงๆก็คือเป็นความจริงบางส่วน นายก็รู้ว่าความสามารถของฉันสามารถดึงเอาความทรงจำของคนอื่นได้ก่อนหน้านี้ฉันเอาศพของปู่นายไปก็แค่อยากได้ความทรงจำเพื่อหาเบาะแสแหล่งกำเนิดพลังชี่ที่จับนายไปก็เพราะเหตุผลนี้
เพราะงั้น
ดังนั้นพวกเราได้ตามที่ต้องการแล้วฉันอยากชดเชยให้กับนาย นี่เป็นเหตุการณ์ก่อนที่ปู่นายจะตาย หรือว่านายไม่อยากรู้เขามองเห็นอะไรกันแน่ จนถึงตายก็ไม่สามารถลืมได้ คิดไม่ถึงสินะว่าที่แท้คนที่ฆ่าปู่นายก็อยู่ข้างตัวนายมาตลอด คิดไม่ถึงสินะ ว่าที่แท้คนที่ฆ่าปู่นายก็อยู่ข้างตัวนายมาโดยตลอด